สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไร่กลิ่นสังนะคะ หรือร้านกาแฟไร่กลิ่นสังค่ะ พบกับพี่นุแม่ค้าปากแดงอีกแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้นะคะพี่นุจะมาแนะนำเมนูเกี่ยวกับน้ำผึ้งมะนาวค่ะ คือพอดีนะคะ พี่นุไปเอ่อไปได้น้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมผสมน้ำผึ้งตัวนี้มานะคะ เป็นของยี่ห้อติ่งฟงนะคะ พี่นุก็เลยว่าวันนี้นะคะจะมาทำสองเมนูเลยนะคะ โดยใช้น้ำเชื่อมเอ่อผสมน้ำผึ้งตัวนี้นะคะ เมนูแรกก็คือเมนูน้ำผึ้งมะนาวค่ะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะคะ พี่นุก็จะทำเป็นน้ำผึ้งมะนาวโซดานะคะ ก็จะลองดูนะคะว่าเอ๊ะใช้น้ำน้ำเชื่อมผสมน้ำผึ้งสำเร็จรูปตัวนี้เนี่ยรสชาติมันจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของผลิตภัณฑ์นะคะ ก็เป็นสินค้าที่พี่นุซื้อมาใช้จริง ๆนะคะ ไม่ได้มีส่วนในการโฆษณาใด ๆนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ต้องการสูตรต่างๆ ในการชงชากาแฟเครื่องดื่มและน้ำปั่นนะคะ ยังไงอย่าลืมนะคะ กดติดตามช่องของพี่นุเอาไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำน้ำผึ้งมะนาวและน้ำผึ้งมะนาวโซดากันเลยค่ะ ไปดูกันเลย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันที่สูตรน้ำผึ้งมะนาวก่อนเลยนะคะ ส่วนผสมก็มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง น้ำเชื่อมผสมน้ำผึ้ง สอง น้ำร้อน สาม เกลือป่น สี่ น้ำมะนาว ห้า มะนาวฝานแว่น และ หก น้ำแข็งค่ะ แก้วชงก็พร้อมนะคะ พี่นุชจะเทน้ำเชื่อมผสมน้ำผึ้งนะคะ ใส่ลงไปที่ หกสิบมิลลิลิตร ค่ะ เทใส่ลงไปในแก้วชงเลยนะคะ ถ้าชอบหวานมากก็เพิ่มปริมาณน้ำเชื่อมได้ตามชอบกันเลยค่ะ จากนั้นพี่นุชจะใส่เกลือป่นลงไปเล็กน้อยนะคะ เติมน้ำร้อนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร คนให้ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ละลายเข้ากันค่ะ ตักน้ำแข็งใส่ให้เต็มแก้วเลยนะคะ สำหรับแก้วที่พี่นุชใช้จะเป็นแก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ นำน้ำเชื่อมผสมน้ำผึ้งที่เราปรุงเอาไว้นะคะ เทใส่ลงไปในแก้วเลย จากนั้นพี่นุชจะใส่น้ำมะนาวที่ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมนะคะ ผสมผสานเข้ากันค่ะ เติมน้ำแข็งลงไปอีกนิดหน่อย ตกแต่งด้วยมะนาวฝานแว่นเพื่อความน่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ ปิดฝาใส่หลอดพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ น้ำผึ้งมะนาว เดี๋ยวเราไปทำเมนูน้ำผึ้งมะนาวโซดากันต่อเลยดีกว่าค่ะ สำหรับส่วนผสมก็มีดังนี้นะคะ หนึ่ง น้ำเชื่อมผสมน้ำผึ้ง สอง โซดา สาม น้ำมะนาว สี่ เกลือป่น ห้า มะนาวฝานแว่น และ หก น้ำแข็งค่ะ แก้วพร้อมนะคะสำหรับแก้วที่พี่นุใช้ก็จะเป็นแก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์เช่นกันนะคะ พี่นุจะเทน้ำเชื่อมผสมน้ำผึ้งนะคะที่ หกสิบ มิลลิลิตร ค่ะ เทใส่ลงไปในแก้วเลยนะคะ ถ้าใครชอบหวานๆนะคะ ก็เพิ่มปริมาณน้ำเชื่อมได้เลยนะคะ ตามชอบกันเลยค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปเล็กน้อย ตามด้วยน้ำมะนาว สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ และพี่นุก็จะใส่โซดาลงไปก่อนนะคะที่ สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ใส่ลงไปเพื่อให้โซดานะคะ ไปคลายความหนืดเหนียวของน้ำเชื่อมนะคะ เพราะพี่นุจะทำเป็นแบบแยกชั้นค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ เติมน้ำแข็งใส่ลงไปให้เต็มแก้วเลย เทน้ำโซดาลงไปให้พอดีแก้วค่ะ แล้วก็ตกแต่งเพิ่มความน่ารับประทานยิ่งขึ้นด้วยมะนาวฝานแว่นค่ะ ปิดฝาใส่หลอดพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ น้ำผึ้งมะนาวโซดา เดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่านะคะ ได้เวลาชิมแล้วนะคะ น้ำผึ้งมะนาวและน้ำผึ้งมะนาวโซดาค่ะ เดี๋ยวพี่นุชจะชิมสูตรน้ำผึ้งมะนาวก่อนนะคะ อืม ได้ความเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ความหวานนะคะ แล้วก็ความหอมนะคะ กลิ่นน้ำผึ้งนี่หอมเลยนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ แต่นะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบทานเปรี้ยวนะคะ พี่นุแนะนำนะคะว่าให้ลดปริมาณน้ำมะนาวลงนะคะ เพราะว่าสูตรนี้พี่นุจะใส่น้ำมะนาวไปที่ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ซึ่งพี่นุว่ามันก็เปรี้ยวกำลังดีนะคะสำหรับพี่นุนะคะ เพราะว่าพี่นุเป็นคนทานเปรี้ยวนะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่ทานเปรี้ยวนะคะ พี่นุแนะนำนะคะ ให้ลดปริมาณน้ำมะนาวลงนะคะ อาจจะเหลือสัก ยี่สิบมิลลิลิตร หรือ สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ แล้วแต่ว่าชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยนะคะ แต่สำหรับส่วนตัวพี่นุแล้วนี่พี่นุว่าสูตรนี้ก็คือเปรี้ยวหวานแล้วก็หอมลงตัวกำลังดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมสูตรน้ำผึ้งมะนาวโซดากันต่อเลยค่ะ นี่ อันนี้พี่นุทำเป็นแบบแยกชั้นเอาไว้นะคะ ก่อนทานก็ต้องคนนะคะ ให้มันเข้ากันก่อนนะคะ อืม สูตรนี้ก็อร่อยนะคะ ก็จะได้ความซ่าเพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะได้ความเปรี้ยว ความหวานนะคะ ความหอมน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็ความซ่าเพิ่มเข้ามานะคะ อร่อยเลยค่ะ พี่นุการันตีเลยค่ะว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ และในส่วนความเปรี้ยวก็เช่นกันนะคะ พี่นุก็จะใส่ไปที่ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวนะคะ ก็แนะนำให้ใส่แค่ ยี่สิบมิลลิลิตร หรือ สิบห้ามิลลิลิตร ก็ได้นะคะ แล้วแต่ แล้วแต่ว่าชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยกันเลยนะคะ ก็เพื่อนๆก็สามารถนำเอาสูตรของพี่นุนะคะ ไปประยุกต์แล้วก็ปรับใช้กันได้เลยนะคะ และถ้าอยากจะให้พี่นุมาแนะนำสูตรไหนหรือเมนูอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะ พี่นุขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปอื่นๆของพี่นุนะคะสำหรับวันนี้พี่นุขอบคุณและสวัสดีค่ะ บุยบุยบ๊ายบายค่ะ